Hi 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 สวัสดีค่ะ มาพบกับ Maemor_Fortune กันอีกแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเรามาดูกันว่า ราศีไหนปากจะพารวย หรือปากจะพาซวย เอาละค่ะ อืม ดูเรื่องที่มัน ไม่ค่อย work กันดีกว่าเนาะ เก็บข่าวดีไว้ที่หลัง เรามาดูกันดีกว่าว่าลัคนาราศีไหนนะคะ เริ่มกันที่ปากพาซวยก่อนแล้วกันนะ จะได้ระวังตัว ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ คลิปนี้นะคะเป็นแบบ timeless คือคุณเข้ามาดูตอนไหน มันก็จะส่งผลในช่วงเวลานั้นละค่ะ ประมาณ สามถึงสี่ เดือน แค่นั้น คือมันไม่มีใครหรอกค่ะที่มันจะซวยตลอดหรือมันจะดีตลอดเนาะ ชีวิตมันก็ขึ้นขึ้นลงลงเป็นสัจธรรมชีวิตค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ดูเพื่อความบันเทิง เพราะนี่คือดวงโดยรวมค่ะ ไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่งรายบุคคลนะคะ เอาละ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่าสำหรับปากพาซวยก่อนละกัน ราศีอะไรเอ่ย ทะเด โอ้ my god ลัคนาราศีพฤษภนะคะ ลัคนาราศีพฤษภเนี่ย อ่า จะเหมือนลักษณะที่อยู่ๆแบบจะมีปัญหาพลิกเลยจากจากที่เคยดีๆเนี่ย พลิกเพราะคำพูดอะทำให้คุณแบบจะมีเหตุวิทะเลาะกับใครสักคน เออ แล้วจากดีๆกันอยู่คุณไม่คิดไม่ฝันเลยว่า เออ เพราะว่าคำพูดแค่บางคำอะ คำบางคำเปลี่ยนคนบางคน เพลงอะไรวะ คำบางคำเปลี่ยนคนบางคน เออ ประมาณนั้นแหละ เออ มันคล้ายๆเพลงอะ เออ คำบางคำมันเปลี่ยนคนบางคน คือมันเปลี่ยนความสัมพันธ์ของคุณเลย มันจะมีเหตุพลิกสถานการณ์หน้ามือเป็นหลังมือ แล้วเปลี่ยนไปในทางไม่ดีนะคะ สำหรับลัคนาราศีพฤษภ เพราะคำพูดของคุณมันจะชวนคนอื่นเขาทะเลาะกับคุณไปด้วย เออ มันไม่ค่อยดีเท่าไหร่ ฉะนั้นในช่วงนี้ให้ระวังในเรื่องของคำพูดคำจานะคะ สิ่งที่มันจะเคยอะไรที่มัน ควรจะได้ดีๆอ่ะ มันไม่ได้ ฉะนั้นก็ให้ระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ราศีพฤษภ แต่ถ้าระวังก็ไม่มีปัญหาค่ะ ทั้งนี้ทั้งนั้นดวงในชีวิตเรามันแค่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ อันเนี้ยแค่ให้ระวัง ถ้าพฤติกรรมเราไม่ได้เป็นแบบนี้ มันก็ไม่เป็นตามนั้น โอเค อ่ะ ลัคนาราศีต่อมาที่ต้องระวังในเรื่องของคำพูดเลยนะคะ ก็คือลัคนาราศี แชดันดันดันดาดาดัน พิจิกค่ะ ให้ระวังเลยนะคะ อันนี้มันจะออกแนวแบบ คุณช่วงเนี้ยคุณอย่าไปแบบ อย่าไปอ่อย อย่าไปแหย่ หรือแบบเราแค่จะพูดเล่นๆ พูดเล่นๆกับใครเนี่ย เออ คนคนนั้นแม่งอาจจะคิดจริงจังขึ้นมาก็ได้ หาว่าเราจะจีบ หาว่าเราจะแบบ something อะไรประมาณนั้น เออ ซึ่ง ซึ่งมันไม่ใช่อ่ะ แค่พูดเล่นเว้ย อะไรอย่างเงี้ย เออ แล้ว แล้วเขาดันไปแบบคิดจริงอ่ะ เออ คือโอเค ถ้ามันมี มันมีเสีย มันเสียหายเลยนะ คือถ้าเขาคิดจริง แล้วเขาแบบ ถ้าเป็น คือ คือของราศีพิจิกเนี่ย ลัคนาราศีพิจิกมันจะออกแนวเรื่องของความสัมพันธ์น่ะ เออ ถ้าเขาคิดจริงขึ้นมาเนี่ยแย่เลยนะ เออ แล้วเราเกิดเราไม่ได้คิดอะไรอะ มัน ไม่โอเคนะ เขาจะเข้าใจเราผิด เออ หาว่าเราแบบเป็นพวกแบบชอบหวานน่ะ เออ ภาพลักษณ์ไม่ดี อย่าทำ ไม่ work นะคะ อย่าทำ แล้วก็ เอ่อ มีโอกาสด้วยว่าแม้กระทั่งในเรื่องของการทำงานเหมือนกัน เอ่อ ในลักษณะของคนที่ทำงานเกี่ยวกับเรื่องของงานขายหรืองานประสานงานผู้คน อย่าไป commit อะไรที่มัน มัน มัน มันเกินจริง อย่าไป overclaim นะ เพราะอารมณ์แค่ว่าเพราะว่าอยากได้เงินทำได้ไม่ได้ไม่รู้ รับปากไว้ก่อน อย่าค่ะ เพราะมันจะไม่ได้นะ อืม มันจะเกิดผลเสียตามมาทีหลัง และเป็นผลเสียที่ไม่ดีด้วยนะคะ ฉะนั้นห้ามนะ ลัคนาราศีพิจิกระวัง ต่อมาค่ะ ลัคนาราศีกุม สำหรับกุมเองนะคะ ก็ระวังในเรื่องที่ว่า โอเค คุณจะ ช่วงนี้คุณจะรู้สึกแบบฉุนเฉียวบ่อย โมโหบ่อย บ่อย อันนี้เป็นลักษณะพร้อมไฟ มันไม่ใช่ลักษณะของพฤษภที่แบบอยู่ๆสถานการณ์แบบจากหน้ามือเป็นหลังมือพลิก เพราะว่าคำบางคำมันไม่ได้ตั้งใจแต่พูดออกมา เออ มันมีเหตุให้ทะเลาะเลยกลายเป็นเหตุให้ทะเลาะวิวาทใช่ปะ แต่อันนี้คือพร้อมไฟนะ เพราะว่าคุณรู้สึกหงุดหงิดโมโห ฉะนั้นลัคนาราศีกุมก็ให้ระวังในเรื่องของคำพูดเอาไว้นะคะ อย่าเพิ่งไปไฟกับใครค่ะ ช่วงนี้ไฟกับใครก็แย่ คือไม่ ไม่ว่าช่วงไหนไฟกับใครคือแย่ ไม่ว่าคุณจะไฟเพื่อ protect ตัวเอง คือ protect ตัวเองคุณสามารถทำได้นะ ถ้ามีเหตุให้คุณต้อง protect เพียงแต่ว่าสถานการณ์อะ ขอให้คุณแบบ เรียกว่าอะไรอะ ขอให้คุณแบบ calm down ให้ความรู้สึกแบบใจเย็นๆ แล้วก็ใช้น้ำเสียงที่นุ่มนวล เพราะถ้ายิ่งคุณเสียงแข็ง มันจะยิ่งทำให้สถานการณ์ไม่โอเคนะคะ ต่อไปก็เป็นลัคนาราศีที่ปากจะพารวยนะคะ ปากพารวย พูดดีก็จะเป็นสีแก่ตัว อะไรอย่างนี้ว่างั้นเถอะ <laughs> กีฬาสีเนี่ย ขอดูกัน <laughs> ก็ช่วงนี้นะคะ ที่ถ้าเกิดมีโอกาสพูดดีเป็นสีแก่ตัวเลยนะคะ ที่เด่นๆนะคะ เด่นๆก็จะเป็นแทนโอเค ลัคนาราศีเมษจ้า ลัคนาราศีเมษนะคะ ช่วงนี้พูดอะไรไปทำอะไรไปก็จะเป็นเงินเป็นทองไปซะหมดเลยนะคะ พูดดีคนก็เชื่อฟัง พูดจาน่าเชื่อถือนะคะ ก็ต้องยกให้เมษเลยเป็นที่หนึ่งค่ะ รักษาช่วงเวลาดีๆนี้เอาไว้ตักตวงให้ได้มากที่สุดนะคะ พูดดีๆเอาไว้ พูดจาน่ารักน่ารักแบบนี้ดีแล้วนะคะ อันนี้เป็นช่วงเวลาทองของเมษค่ะ ลัคนาราศีต่อไปนะคะ ก็คือกรกฎค่ะ กรกฎก็เหมือนกันนะคะ กรกฎเนี่ยเป็นลักษณะพูดน้อยต่อยหนัก เป็นลักษณะที่ว่าอาจจะไม่ได้พูดมาก แต่ดันพูดแล้วไปตรงเป้าพอดี พูดไปตรงจุดพอดีกับคนที่เขาอยากจะควักเงินให้คุณน่ะ โห รู้สึกแบบพอคุณพูดแล้วเขาฟังแล้วเขาจะรู้สึกกระเป๋าตังค์ร้อนจังเลย ร้อนจนอยากจะแบบ เออ เสนอให้ แบบว่าอยากจะจ่ายตังค์ให้คุณอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็คือนั่นแหละปากพารวยว่างั้น โอเค กรกฎไปแล้วเนาะ ต่อมาค่ะ ลัคนาราศีกัน กันค่ะ บอกเลยว่าแบบเป็นลักษณะที่ เอ่อ ถ้าเป็นโดดเด่นมากๆอยู่เหมือนกันนะ ถ้าเป็นลักษณะของการติดต่อสื่อสารกับทางไกล การใช้คำพูดกับต่างชาติ กับทางไกลเนี่ย เออ ในตลาด global โอเค คุณติดต่อสื่อสารในเรื่องการงานเนี่ยนะ มันจะทำให้เงินเข้ามา เออ อย่างมหาศาลเลยนะคะ สำหรับลัคนาราศีกันค่ะ แล้วก็ต่อมานะคะ กันต่อมากันไปแล้วเนาะ อืม ธนู ธนูก็มีความโดดเด่นนะคะ ในเรื่องของคำพูดการติดต่อประสานงานนะคะ คุณจะมีความโดดเด่นนะคะ อ่า ยิ่งโดยเฉพาะถ้าคุณจะติดต่อประสานงานอะไรแล้วให้ได้เงินขึ้นมา อยากให้มันแบบ เงินเข้าเงินเข้า คุณอาจจะต้องให้ทีมช่วย มีทีมสักนิดไปกับทีมสักหน่อย ทีมอาจจะไม่ได้ช่วยพูดแต่ให้เขาไปเป็นเหมือนกำลังใจ support คุณนะ อ่ะ โอเค หรือการทำงานเป็นทีมตรงนี้นะคะ จะช่วยแบบคำพูดในลักษณะที่ช่วยช่วยเสริมๆกันด้วยก็ได้ คือถ้าเขาไม่ได้ให้นั่งกำลังให้กำลังใจเฉยๆ คือคุณพูดในลักษณะที่โอเคไปด้วยกันทำงานด้วยกันเป็นทีมเป็นกลุ่มในลักษณะเนี้ยคำพูดจะดูทรงพลังมากยิ่งขึ้นนะคะ ถ้าลักษณะที่ว่าอ่ะถ้าไปด้วยกันก็ต้องพูดด้วยกันอย่างเงี้ย ช่วยกันพูดช่วยกันทำ ลัคนาอ่ะ ลัคนาราศีธนูนะคะ ก็สามารถที่จะสร้างรายได้จากคำพูดได้ แล้วคำพูดนี้มันจะมาจากการที่ อ่า มีการติดต่อสื่อสาร หรือเป็นนายหน้า เป็นคนกลาง อ่ะ เอ่อ เป็นเอเจนต์ อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ โอเค ค่อนข้างที่จะโดดเด่นเหมือนกันค่ะ ก็จะได้เงินมา แล้วก็อันนี้เป็นลักษณะที่ อ่า พูดแบบตรงไปตรงมาด้วย พูดแบบให้ fact อะ เออ fact ไม่ต้องแบบ overclaim ใดๆเลยอะ เออ เขาก็ตกลงอย่างง่ายดายแล้ว เพราะเขาเห็นถึงประสิทธิภาพนะคะ ของคุณนั่นเองค่ะ แล้วก็สุดท้ายท้ายสุด ลัคนาราศีมีนนะคะ ช่วงนี้นะคะก็มีเกณฑ์นะคะคำพูดดีๆ คำพูดหวานๆ คำพูดที่ไพเราะนะคะ มีเกณฑ์ที่ปากจะพารวย แต่พารวยเนี่ยส่วนมากก็มาจากความเสน่หาด้วยนะ คุณอาจจะได้เงินมาจากคำอ้อนลองอ้อนแฟน ลองอ้อนเหมือนแบบ คนที่เขาเอ็นดูเราอะไรอย่างเงี้ย เขาอาจจะช่วยเราก็ได้นะคะ อา อาจจะทั้งนี้ถ้าเรา คนที่เขาเอ็นดูเราที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่ที่ไม่ใช่แฟนเนี่ย ถ้าไม่ได้ให้มาในรูปแบบของเงิน อาจจะให้มาในรูปแบบของ connection หรือช่องทางในการทำมาหากินที่คุณจะไปสร้างรายได้ที่มันได้เงินก้อนใหญ่มาเลยก็ได้ อ่ะ อันนี้ก็อยู่ที่ปากแล้วเนาะ ฉะนั้นก็ตามนี้นะคะ ใครที่ปากพารวยก็ยินดีด้วยค่ะ พบกันใหม่นะคะคลิปหน้า อันยอง บาย